อ่าสวัสดีครับ อยู่กับช่องนิกกี้สิบสองซิ่งหรือว่าทีมงาน สิบสองซิ่งวิ่งสร้างงาน วันนี้ เก้าเที่ยวครับ ช่วงเย็น
สุดท้ายกระเป๋าอ่อย
เก้าเที่ยวอีทีครับอีที นี่ วิ่งคันละสามเที่ยวครับ นี่ รวมวันนี้ได้เก้าเที่ยวครับยังเหลืออยู่ครับนู่นยังเหลืออยู่ ข้างหลัง ยังไม่หมด ครับ เที่ยวสุดท้ายครับเบาๆไม่ต้องอัดไม่ต้องเสียบ นี่ นี่ครับ ช่วงเย็น กลับบ้านกลับบ้านแล้วครับ กลับแล้ว ฮะโปรโมทหน่อยจ้าโปรโมทอ้าวโชว์หน่อยโชว์โชว์โชว์